ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ ประวิชญ์ บุญล้ำนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับแฟนเพจ ประวิชญ์ บุญล้ำทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้ พามา ชม 36 แรงม้านะครับ 3036E แทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ วันนี้เราพามาชมสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งในจังหวัด อำนาจเจริญด้วยนะครับ เป็นสถานที่ ที่ ศาสนิกชนที่นับถือนะครับ ของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูรถไถด้วยนะครับ แล้วก็ ชมบรรยากาศสถานที่สำคัญ ใน วัดพระมงคลมิ่งเมืองนะครับ ไปเดี๋ยวไปชมกันเลย ที่นี่ก็จะร่มรื่นนะครับ สถานที่ สงบมากนะครับ มีความ พูดถึงว่ามีความเงียบสงบนะครับร่มเย็นนะครับสถานที่ของ ที่กราบเคารพนะครับ เดี๋ยวเดินเดินเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น องค์พระ นะครับ องค์พระปฏิมาที่มีชื่อว่าพระมงคลมิ่งเมืองนะครับ ของ พระประจำจังหวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชมกัน เดี๋ยวไปกราบไหว้สักหน่อยครับ ไปเลยครับ อันนี้ต้องขอเชิญชวนนะครับ เชิญชวนท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ผ่านจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ แวะมากราบไหว้สักการะนะครับ พระมงคลมิ่งเมืองนะครับ ที่เรียกว่าพระใหญ่ของเรานะครับ เดินไปฝั่งนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปไหว้พระด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูประวัติกันหน่อย ตัวนี้ มาตั้งไว้หลายปีแล้วนะครับ ประมาณ 3-4 ปีได้แล้วนะครับ จอห์นเดียร์ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอนะครับ แล้วก็เหนื่อยก็พัก หนักก็ผ่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประวัติ พุทธอุทยานแห่งพระมงคลมิ่งเมืองกันสักเล็กน้อยนะครับ ประวัติความเป็นมา ของพระ พุทธรูปคู่บ้านเมืองของชาวจังหวัดอำนาจเจริญ โดยประวัติความเป็นมาของพระมงคลมิ่งเมือง เกิดขึ้นเมื่อปี 2003 นะครับ พระครูทัศนประกาศ ปุ จันสิรินะครับ เจ้าอาวาสวัด สำราญนิเวศนะครับ อำเภอ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ แต่ก่อนจะเป็นจังหวัดอุบลนะครับ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นจังหวัดอำนาจเจริญแล้วนะครับ สมัยสร้างยังเป็นอำเภอ อำนาจเจริญอยู่นะครับ ต้องการสร้างพระพุทธรูป ประธานขนาดใหญ่เพื่อบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ โบสถ์วัตถุทาง ศาสนาที่พักเช่น <coughs> เศียรพระพุทธรูปในสมัยเก่านะครับ ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าสถานที่สำคัญนะครับ เป็น พระมงคลมิ่งเมืองประดิษฐานอยู่ที่เขาดานนะครับ พระบาท ตำบลบุงอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ตัวนี้สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2508 นะครับ เป็นพระพุทธรูปคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ประดับกระเบื้อง โมสีทองทั้งองค์นะครับ มีขนาดหน้ากว้างตัก 11 เมตร มีความสูง 20 เมตรนะครับ สร้างขึ้นโดยความร่วมมือของประชาชนนะครับ แล้วก็ส่วนราชการจังหวัดนะครับ <coughs> เป็นสถานที่หลักฐานเป็น พื้นที่สถาน มากกว่า 2,000 ปีนะครับ ตัวนี้ มาทางนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ให้บริการหรืออำนวยความสะดวกนะครับ แก่นักท่องเที่ยวก็จะมี มูลนิธิบำรุงรักษาพระมงคลมิ่งเมืองนะครับ พระ พุทธอุทยานที่มีหน้าที่ ดูแล และบำรุงรักษานะครับ บริหารจัดการ พระมงคลมิ่งเมืองและพุทธอุทยานโดยมีเครื่องรางของขลังให้นักท่องเที่ยวได้บูชาตามความศรัทธา สร้างทั้งให้บริการ ข้อมูลสำหรับนักท่องเที่ยว ตั้งอยู่บริเวณทางเข้านะครับ ก็จะมีลานกีฬามีลานธรรมนะครับ มีสถานที่บูชาดอกไม้สุขาหญิงสุขาชายนะครับ ตัวนี้ ไปทีนี้เดี๋ยวพาไปกราบ องค์พระ มงคลมิ่งเมืองกันนะครับ เดี๋ยวมาตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะมี ถอดรองเท้านะครับ ก็จะมีคาถานะครับ มีคาถาบูชาพระมงคลมิ่งเมืองนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็จะมีว่านะโมสามจบนะครับ พุทธปาทวะรัชปาสาเน เถระปมุขเขหิ พุทธสาสานิเกหิ กาลาภิตัง ปุระสิริมังคลัง นามะพุทธปฏิมัง อภิรูปัง สิริ ศิละสานะมามิสิทธิเตโช ชโยนิจจังสิทธิเตโช โหตุ เมชัย มังคะลัง ขอข้า พระพุทธเจ้าขอกราบนมัสการพระพุทธปฏิมานามว่าพระมงคลมิ่งเมือง ที่เหล่าพุทธศาสนิกชนนะครับ ซึ่งมีพระเถระเป็นประธานได้สร้างไว้ณแดนเขาดาน พระพุทธบาทด้วยเศียรเกล้าขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า มีความสุขสำเร็จเจริญรุ่งเรืองขึ้น ยิ่งยิ่งขึ้นไป ความปรารถนาใดๆที่เป็นกุศลขอให้สำเร็จ ความปรารถนาโดยพลันทุกประการ สาธุ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะจบการนำเสนอไว้นะครับ ประมาณ 8 นาทีนะครับ เป็นคลิปที่ยาว นิดนึงนะครับ เพื่อจะได้เห็น องค์รวมทั้ง รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์แล้วก็ มีประวัติความสำคัญนะครับ แล้วก็มีประวัติของ พระ มงคลมิ่งเมืองแห่งจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้ประวิชญ์ บุญล้ำก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ